สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะฮะ เราจะมารีวิวรถ Toyota Majesty นะครับ คันนี้นะฮะเข้ามาติดตั้งชุดแต่งอติวุฒิถาดกลางที่พักแขนฝาใส ยู เอส บี และฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราจะพามาดูนะฮะชุดแต่งอติวุฒินะฮะตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะฮะ เราจะพาไปดูรอบคันเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะให้ด้านข้างนะครับด้านข้าง นะ แล้วก็จะมีนี่ฮะ หนุนเบาะด้วยนะครับ นี่คันนี้หนุนเบาะตรงนี้นะครับ ให้นูนขึ้น เพราะว่าเวลานั่งโดยปกตินะฮะจะไหลจะแบนแล้วก็เวลานั่งจะรู้สึกเหมือนไหลฮะแล้วก็หนุนขึ้นไปยาวเลยนะครับ หนุนไปจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับถาดกลางนะฮะถาดกลางวางแก้วนะครับ สีดำเงา piano black นะฮะงานสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาใช้แล้วก็ดึงไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ผมนี่ แล้วมีที่พักแขนครับนี่ที่พักแขนปรับได้สามระดับนะครับ ที่พักแขนตรงรุ่นนะฮะอันนี้เป็นสี ครีมนะหรือว่าสีเบจนั่นเองนะครับ ก็ใส่ได้ แล้วจะมี ยู เอส บี นะครับ ชาร์จแบตนะครับ อยู่ตรงนี้ ไว้ชาร์จนะฮะเป็น สามจุดศูนย์ แล้วก็มีฝาใสนะครับ ฝาใสเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า เราก็สามารถสั่งเปิดนะฮะ ได้จากฝาเดิมของรถนะครับ ไม่ต้องดึงหรือกระชากนะครับ แค่บีบที่เดิมแบบนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นไป นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มปิดตรงนี้นะครับ พร้อมกับระบบกันหนีบครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะฮะ แบบนี้นะครับ ไม่มีการแก้ไขรีโมทเดิมนะครับ แต่ว่าสั่งจากระบบเซ็นทรัลล็อกเดิมของรถนะฮะ โดยการกดปุ่มปลดล็อกรถนะครับ นี่ปิดนิ่มนะฮะ เดี๋ยวเราดูนะครับจะมีสเกิร์ตชิ้นหลังด้วย ถ้าเป็นชุดแต่งของอติวุฒิจะมีสี่ชิ้นนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะฮะ นี่ อ่าเดี๋ยวเราสั่งเปิดด้วยรีโมทอีกหนึ่งครั้งครับผม นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสวิตช์นะครับ เปิดปิดด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู นี่ฮะ จะมีปุ่มปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ จะมีไฟสีฟ้าๆแบบนี้ติดขึ้นมานะครับ เหมือนสีเดิมของรถนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูจังหวะปิดนะครับ ว่านิ่มแค่ไหนเดี๋ยวเราจะส่งสั่งกดปิดจากสวิตช์ด้านหน้านะครับผม อ่านี่สั่งกดปิดแล้วนะครับ นี่ฮะฝาท้ายกำลังลงนะครับ smooth มากนะครับ หากใครนะฮะสนใจติดตั้งสินค้าเกี่ยวกับ Toyota Majesty นะครับ เรามีมากกว่า ยี่สิบ รายการ สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้ หรือว่าจะ add ไปที่ ไลน์ แอท เจ เอส โปร นะครับ หรือว่าอยากดูผลผลงานฝาท้ายไฟฟ้า สามารถดูได้ที่เพจฝาท้ายไฟฟ้า พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ เราก็มีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ